ประจำวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาแล้วนะคะ วันนี้ได้ไพ่สี่ถ้วยค่ะนะในเรื่องของการงานอาจจะยังสะสางไม่เรียบร้อยนะคะนะ งานมีเท่าไหร่ก็ยังคงมีเท่านั้นอยู่นะคะ เนื่องอาจจะเป็นในช่วงของวันหยุดยาวก็ได้นะคะนะ การงานยังไม่คืบหน้านะ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องการเงินตอนนี้พลังงานคนที่เจอคลิปหมอจูนคลิปนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ เริ่มนะคะ เริ่มเก็บเงินนะ อาจจะใกล้ช่วงเทศกาล เริ่มเก็บอดออม เริ่มประหยัด เริ่มแท็บแล้วนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ ก็จะเริ่มรัดเข็มขัดแล้วนะ ในเรื่องความรัก ในเรื่องความรักในบางคู่บางกรณีที่มีปัญหากันนะคะ ถามว่าลืมได้หรือยัง ยังนะคะ ยังกอดเก็บ ยังคงคิดถึงเรื่องราวนั้นเอาไว้อยู่ ยังมีความหึงหวงซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ถ้าหากว่ามีประเด็นกัน หรือถ้าหากว่าไม่มีประเด็นนะ ถ้าไม่มีประเด็นก็จะเกิดความหึงหวงกันและกันได้นะคะ จะมีการหึงหวงกันนะ ในเรื่องของคนโสด ในเรื่องคนโสดนะคะ ที่รักปล่อยวางนะคะนะ อะไรของเก่าก็เก็บโยนทิ้งไปนะคะ เพื่อที่พลังงานคนใหม่ๆจะได้เข้ามานะ เพราะว่าดูตามพลังงานหน้าไพ่แล้วยังคงไม่สามารถลืมความรักเก่า อาจจะช้ำมามาก เจ็บเพราะรักมาเยอะนะคะนะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรค่ะ เขาบอกว่าแฟนที่ดีคือแฟนใหม่นะคะที่รักนะ เพราะฉะนั้นปล่อยพลังงานเก่าๆไปนะคะนะ ในเรื่องของสุขภาพ เรื่องสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับข้อมือข้อเท้าปวดหัวอวัยวะทรงกลมทั้งหลายนะคะ ส่วนโชคลาภ โชคลาภหรอ อืม โชคลาภยังไม่ค่อยเด่นนะคะที่รักนะ แต่ว่าถ้าหากว่า เอ่อ อยากได้สื่อก็น่าจะเป็นเลขเก่าๆนั่นแหละนะคะนะ แต่อย่า อ่า เขาเรียกว่าทุ่มเยอะนะคะที่รัก เพราะว่ายังไม่ค่อยโดดเด่นนะคะนะ นี่คือพลังงานของวันนี้ค่ะ